สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับกสิพาพี่น้องเบิงควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้นะครับผมมาอยู่ที่คอกควายของพี่จันนะครับ บ้านคำว่าทองหมู่เก้านะครับผมอำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานีนะครับผมมื้อนี้พี่เพิ่นมีควาย สาวท้องแรกนะครับแม่สาวท้องแรกนะครับที่ว่าประกันท้องทั้งสามตัว นะครับสีมาเปิดในมื้อนี้นะครับผมเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นนะครับว่าอาจสิเปิดราคาไหนแน่นะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะ
มื้อนี้มีแม่ สาวท้องแรกนะครับเนาะ
ค่ะ
มาฝากพี่น้องนะครับ ที่ว่าประกันท้องทุกตัว
ค่ะ
ประกันท้องท้องทุกตัวเลยนะครับ เอาตัวแรกก้อนนะครับไม่ซื้อป่ะครับแม่เนี่ย
น้องหมูหวานจ้ะ
น้องหมูหวานน้องหมูหวานนี่ไอเป็นเชื้อสาย
เพชรอุดรจ้ะ
เพชรอุดรนะครับผม ความสูง
ร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผม ไออายุหลายไหมครับนี่
สองปีห้าเดือนค่ะ สาวฟันน้ำนุ่ม
ส สาวฟันน้ำนมอายุสองปีห้าเดือน
ค่ะ
ท้องแรกนี่ท้องไผ่ไปครับ
ท้องของยกมงคลค่ะเก้าเดือน
อันนี้คือตัวทองลอยนะครับเนาะทองแก่แล้ว
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย
นะครับผมเป็นสาวท้องแรกนะครับ ที่ว่าพัฒนา นะครับ เอายกมงคลนะครับผม นะครับมีใบมีหลอดนะครับ เป็นพ่อพันธุ์แกนแชมป์นะครับสำหรับยกมงคลเฮา นะครับผม นะครับกำหนดคลอดกับเดือน
กันยาวันที่สามค่ะ
เดือนกันยายนนะครับ ผมกับอีกบ่กี่เดือนนะครับเนาะ อีกบ่กี่เดือนนะครับผมสำหรับไอ้น้องหมูหวานนะครับ สาวท้องแรกนะครับ ผม ประกันท้องไว้เก้าเดือนแล้วนะครับเอามาเบิ้งอัตลักษณ์ของน้องหมูหวานกันก่อนนะครับ มาเบิ้งหน้าเขานะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนนะพี่เนาะ
ค่ะ
นะครับผมเป็นสี
ดอกเหล้าค่ะ
สีดอกเหล้านะครับผม อาจจะตื่นผมแนกหน่อยนะครับผม เอามาเบิ้งหน้าเขากันหน้าเขาเปิดดี
อ่าเขาสวยเลยจ้ะ
เขาเปิดนะครับผมขวัญคู่หน้าจับนะครับตาแต้มแก้มจำอ่องคอนะครับ อกเผาเด่น นะครับแข้งขาใหญ่นะครับเล็บกาเล็บใหญ่เลยนะครับ ผมสวยงาม นะครับสำหรับน้องหมูหวานนะครับเป็นสีดอกเหล้านะครับข้อ ข้อตันดีนะครับผม อ่าเบิ้งขวนเกี้ยวครับหนึ่ง
ทัดดอกไม้ก็มีจ้ะ
ขวนทัดดอกไม้มีนมาครับนี่
ไปหัว
ข้างซ้ายนะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าขวนทัดดอกไม้มีนะครับ เบิ้งขวนฝั่งนี้เกี้ยวหนึ่งสองตรงกลางแล้วก็สามตกตรงนี้ นะครับท้ายกกหาง ท้ายใหญ่นะครับท้ายใหญ่ดี ไม่มีตำหนินะพี่เนาะ
บ่จ้ะ รับประกันค่ะ
รับประกันตำนี้ไว้นะครับ เบิ้งท้ายไงนะครับกกหางไงบังมิด นี่ครับนมสีเต่าเนื้อหนังสีชมพูนะครับผม นี่ครับพุ่มหางเป็นพั่วนะครับ ลงมานะครับ
ถ่ายยังสูงอยู่เลยจ้ะ
อะไรครับ
ถ่ายยังสูงอยู่เลยจ้ะ
ท้ายสูง
ค่ะ
ท้ายกับสูงกว่าข้างหน้าเนาะ
ค่ะ เป็นยังค่อยหน่อยอยู่
อืม นะครับผมสวยงามนะครับ มาเบิ้งตัวจริงกันได้ก่อนอ่ะเบิ้งขวนฟังนี่กันนะครับนี่ขวนเกี้ยวดีทั้งสองข้างนะครับ สีสวยนะครับ ลำตัวยาวนะครับผมนี่เบิ้งลำตัวนะครับลำตัวยาว
หัวหมอท้องเลยจ้ะ
หัวโหนกหมอทองสวยงามเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นะครับผมเอาอัตลักษณ์เด่นชัดเจนนะครับน้องหมูหวานนะครับ สูงร้อยสามสิบเจ็ดประกันท้องไว้นะครับ ยกมงคลนะครับ สาวท้องแรกสิเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
เก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
เก้าหมื่นเก้าพัน
ค่ะ
กะต่อรองกันได้เนาะ
ได้ได้ค่ะ
สลับราคานี่นะครับผมเปิดราคางามให้พี่น้องไปดูแลภายหน้าต่อ
เบิ้งเบิ้งสันหลังคนจ้ะ
นี่ไอแผ่นหลังนี่ใหญ่เนาะพี่เนาะ
ไงเลยจ้ะ
แผ่นหลังใหญ่ นี่ครับผม นี่ครับอนาคตยังไปได้อีกนะครับสำหรับสาวท้องแรกตัวนี้นะครับผม อ่ะไอ เก้าหมื่นเก้าพันต่อรองราคาได้สำหรับตัวแรกนะครับน้องหมูหวานประกันทองของหยกมงคลบอกเบอร์พี่น้องไหมนี่พี่
ศูนย์หกสามเจ็ดแปดศูนย์สองเก้าสี่เจ็ดค่ะ
ครับ ครับ ของพี่จันนะผมบ้านคำมาทองหมู่เก้า
ใกล้จะคลอดแล้วเดือนกันยาแล้วจ้ะ
นะครับไป รอรุ่นเลยนะครับรุ่นลูกหยกมงคลได้เลย นะครับสำหรับแม่สาวท้องแรกนะครับ ตัวนี้
หมูหวาน
สวยๆนะครับ ผมหมูหวานนะครับ สีสวยสีหวานสมชื่อนะครับผม อ่าสวยๆเลยครับตัวแรกนะครับเก้าหมื่นเก้าพันกะต่อรองราคาได้นะครับผม เดี๋ยวเข้าไปเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับ เอาครับมาเบิ้งนะครับ ตัวที่สองกันเลยนะผมอันนี้ก็เป็นสาวท้องแรกให้กันนะพี่เนาะ
ค่ะ
สาวท้องแรกคือกันนะครับที่ว่าประกันท้องแก่ๆไว้ให้คือกัน นะครับพี่ซื้อป่ะครับเนี่ยแม่นี่
น้องข้าวหอมจ้ะ
น้องเขาหอมนะครับน้องเขาหอมนี่เป็นเชื้อสายเลยครับนี่
เสื้อสายล้านหาแสนค่ะ
เจ้าล้านหาแสนครับเนาะ ความสูง
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกค่ะ
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกนะครับผมไออายุหลายไหมครับนี่
สองปีเก้าเดือนจ้ะฟันคู่แรกขั้นในติด
สอง สองปีเก้าเดือนฟันคูแรกนะครับเนาะ นะครับผมท้องแรกที่ว่าประกันไว้ของไผ่ครับ
ของเก้าเจริญจ้ะ
อันนี้เป็นของเก้าเจริญนะครับตรวจท้องเฮือนนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะตรวจแล้วจ้ะ
ตรวจเรียบร้อยนะครับผมเก้าเดือนแล้ว กากำหนดคลอดใกล้ๆกันนะครับเนาะกับน้องอ่าหมูหวานเมื่อกี้นะครับผมอันนี้เป็น
จ้ะ
พอพันธุ์เก้าเจริญนะครับผมมีใบมีหลอดครบ นะครับกำหนดคลอดกับเดือนกันยายให้กันนะครับผม ไอ้ ท้องแรกนะครับนี่เป็นสาวท้องแรกนะพี่เนาะ
ค่ะ
สาวท้องแรกนะครับที่ว่าพัฒนาไว้ให้เลยในท้องเป็นรุ่นของลูกเก้านะครับสำหรับไอ้ ข้าวหอมนะครับน้องข้าวหอมเอามาเบิ้งอัตลักษณ์กันจุงมากพี่ครับจุงมาเบิ้งหน้าเขาอัตลักษณ์ เบิ้งเชียงหูนะครับเนาะ
ค่ะ
เลี้ยงง่ายนะครับเบิ้งเอาเบิ้งหน้าเขานะครับผม
ข้อตันจ้ะ
ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอชัดเจนนะครับสำหรับแม่นี่ นะครับหน้าเขาเปิด นะครับผม มาเบิ้งแข้งนะครับเล็บมุนงามดีนะครับผมตีนใหญ่นะครับผมตีนใหญ่เลยนะครับผมสำหรับแม่นี่ นะครับจะได้ความหนานะครับผมคอ ใหญ่คอตันดี นะครับผมนี่ข้อนี่เป็นแผงเลยพี่น้องครับนี่ ขวนเกี้ยวดีกันนะครับสองขวนหามเงินหาทองมีนะครับผมเบิ้งท้ายท้ายใหญ่นะครับหางก็เป็นพัวอยู่เนาะพี่เนาะ
ค่ะ หางามคือกัน
หางงามเหมือนกันนะครับผมอ่ะเบิ้งขวนฟังนี่นะครับเกี้ยวที่กันนะครับสองขวนหามเงินหาทองมีตกตรงนี้ นะครับผมสวยงามนะครับสำหรับ
เล็บก็สวยเลย
อ่า แม่ไอ ข้าวหอม
ค่ะ
ข้าวหอมนะครับเนาะผมก็งงสับสนนะครับบางทีก็จำควายไม่ค่อยได้ อันนี้ครับผมสวยๆเลยเบิ้งเท้านะครับเบิ้งเล็บนะครับเล็บงดงามดีจิกดีเท้าใหญ่นะครับตีนใหญ่ เนี่ยครับผมอ่างใหญ่พร้อมนะครับสำหรับแม่นี่นะครับได้ลำตัวหนาความหนานะครับผม สำหรับแม่ข้าวหอมเฮานะครับเป็นสาวท้องแรกนะครับผม ที่ว่าประกันทองของเก้าเจริญนะครับสิเปิดราคาเท่าไหร่ครับแม่นี่
เก้าหมื่นเก้าพันเหมือนกันค่ะ
ราคาเดียวกันเก้าหมื่นเก้าพัน
ค่ะ ค่ะ
ราคาเดียวกันนะครับมักพอใดมักแม่ สายใดนะครับผม นะครับราคาเดียวกันด้วยกันเก้าหมื่นเก้าพันประกันทองของเก้าเจริญ นะครับ ต่อรองราคาได้นะครับเนาะ
ได้ได้ค่ะ
ต่อกันได้สำหรับราคานี้
คู่แห้งได้หลาย
เอามาไปเอาเป็นคู่กับบ่ต้องพัฒนาอย่างไรนะครับรอดรุ่นลูกนะครับเนาะ
ค่ะ
นะครับผมเอานี่ครับแม่ข้าวหอมนะครับสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวก
เก้าเดือน
ประกันทองเก้าเจริญนะครับเก้าหมื่นเก้าพันราคาเดียวกันกับแม่หมูหวาน
จ้ะ
นะครับผม
หมูหวาน
ต่อรองราคาได้นะครับผมเอาบอกเบอร์พี่น้องอีกรอบนึงพี่
ศูนย์หกสามเจ็ดแปดศูนย์สองเก้าสี่เจ็ดค่ะ
ครับ ครับ ของพี่จันนะครับบ้านคำมะทองหมู่เก้าอำเภอหนองแสงอุดรธานีเปิดแม่สาวท้องแรกตัวที่สองนะครับ แม่ข้าวหอมน้องข้าวหอมนะครับสูงร้อยสามเจ็ดนะครับประกันทองเก้าเจริญ นะครับเก้าหมื่นเก้าพันประกันตอนนี้ทุกอย่างนะพี่เนาะ
ทุกอย่างจ้ะ
ประกันตามนี้ไว้นะครับผมบ่มีขาทุกขาทอนหางดอกนะครับประกัน
มีค่ะ
ประกันไว้เอาสวยงามนะครับสำหรับแม่นี่ตัวที่สองครับราคาเดียวกันนะครับเก้าหมื่นเก้าพันต่อรองราคาได้เดี๋ยวเราไปเบิ้งตัวสุดท้ายกันตัวที่สามกันนะครับผม เอาครับมาเบิ้งนะครับตัวสุดท้ายกันเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นสาวท้องแรกขึ้นกันนะพี่เนาะ
ค่ะ
นะครับมีซื้อป่ะครับนี่
มีจ้าน้องใบเตยจ้ะ
น้องใบเตยน้องใบเตยนี่เชื้อสายมากเลยครับ
เพชรอุดรจ้ะ
เพชรอุดรนะครับผมความสูง
ร้อยสามสิบห้าบวกค่ะ
ร้อยสามสิบห้าบวกนะครับอายุ
สองปีเจ็ดเดือนค่ะ
สองปีเจ็ดเดือนนะครับเป็นสาวท้องแรกนะผมที่ว่าประกันท้องไว้นะครับของ ขอเบิ้งใบนะครับ
เจ้าพายุค่ะ
เจ้าพายุนะครับเจ้าพายุก็เป็นพ่อพันธุ์อ่าแชมป์เหมือนกันนะครับผมสำหรับเจ้าพายุเป็นทายาทของใบยกนะครับประกันไว้จักเดือนครับนี่
ห้าเดือนค่ะ
ห้าเดือนนะครับมีหลอดนะครับมีใบมีหลอดครบนะครับผม นะครับผมสำหรับน้องใบเตยนะครับประกันท้องห้าเดือนนะครับสูงร้อยสามสิบห้าบวกเอาเบิ้งอัตลักษณ์กัน นะครับผมอัตลักษณ์อะมีชัดเจนให้กันนะพี่เนาะ ว่าจะเป็นตาแต้มนะครับขวนคู่นาเบื้องนาเขากัน นะครับผม นะครับโอบข้าวเด่นนะครับเล็บนะครับเบิ้งเอาครับพี่น้องครับม้วนงามดีแข้งขาไง นะครับจุงมาพี่อีกหน่อยครับมันสิมืดนะครับจุงมาพี่น้องเบิ้งทางนี้กัน นะครับผม
มาพี่
เบิกย่างบันไดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมย่างรอบๆให้พี่น้องเบิ้งอัตลักษณ์เบิ้งแข้งเบิ้งขากัน นะครับผมท้องหาเดือนนะครับผมเบิ้งลำตัวโครงสร้างกัน นะครับมีขวนเกี้ยวอีกเกี่ยวง่ายเหมือนกันนะครับขวนเกี้ยวตรงมาตรงนี้
ควรหาเงินหาทองนี่
ขวนอันนั้นมีเนาะไอ้ตรงขานะครับเขาเอิ้นท่อนี้กันจ้องครับ
ค่ะ บอกอันนี้นะ
อ๋อสองขวนนะครับตรง
จ้ะ
หน้าขานะครับ นี่ครับตรงสันคอ นะครับผมก็ไม่รู้ว่าขวนนี่ยัง
แล้วก็ ควรนี่ยังหาเงินหาทองหมด
อ่านะครับมีขวนดีนะครับนี่อันนี้ขวนหนึ่งสองสามนะครับผมเอามาเบิ้งนะครับฟังนี่กันนะครับขวนฟังนี่กับเกี้ยวดีให้กันนะครับว่าจะเป็นขวนตรงนี้นะครับผมก็เอิ้นขวนเท่านี้กันจ้องนะครับผมแล้วก็สองขวนหามงานทองมี นะครับสลับน้องใบเตยเฮานะครับน้องใบเตยสูงร้อยสามสิบห้านะครับประกันทองของเจ้าพายุไว้สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
เจ็ดหมื่นบาทค่ะ
เจ็ดหมื่นถ้วนนะครับซื้อหนึ่งได้สองนะครับพี่เนาะ
ค่ะ
ประกันทองไว้ห้าเดือนนะครับต่อรองราคาได้สำหรับราคานี้
แล้วพี่สิมาพามาเบิ่งของแปลกค่ะบัดนี้
มีของแปลกพร้อมสำหรับมื้อนี้
ของแปลกของดีๆ เดี๋ยวเดี๋ยวพามาเบิ่ง
อ่ะครับจูงไปเลยครับจูงไปเลยเดี๋ยวมีของงามๆมาให้พี่น้องเบิ้งอยู่ในข้อกันเดี๋ยวสิตามไปเบิ้งกัน นะครับผมเป็นของแปลกของงามนะครับเดี๋ยวเราจะเบิ้งกันอยู่หน้าข้อกันเอาครับมื้อนี้มีนะครับของแปลกของงามๆมาฝากพี่น้อง นะครับผมอันนี้เขาเอิ้นอหย่างพี่
เป็นงัวกระทิงจ้ะงัวผสมผสมไอ้งัวไทยเฮ้านี่จ้ะเป็นงัวกระทิงผสมงัวไทย
อืม ก็คืองัวกระทิงผสมงัวไทย
ค่ะ เป็นลูกครึ่ง
นะครับ เป็นลูกครึ่งนะครับนี่อันนี้เป็นพ่อพันธุ์บ่ครับนี่
เป็นพ่อพันธุ์ค่ะ
อืม
ห้าปีแล้ว
ห้าปีแล้ว
ค่ะ
ครับมีตั้งได้ตั้งชื่อเป็นพี่
ซื้อมังกรจ้ะ
เจ้ามังกร
เจ้ามังกร
นะครับผม
มันยังตกน้ำเลี้ยงอยู่
เอามาอันเอามาขุนเอามาอย่างแล้วพี่เนาะ
ค่ะค่ะ
นะครับผมเบิ่งเอานะพี่น้องครับนี่ผู้ใดที่ว่า นะครับบ่เคยเห็นนะครับมาเบิ่งเอานะครับนี่สวยงามนะครับนี่เขานี่เป็นเขามังกรเลยนะครับผมเขากระทิง
เขากระทิง
นะครับผมเขากระทิงนะครับสวยงามนะครับ
เชื่องเชื่องจ้ะ
อืมนี่ครับผม
เชื่องหลาย
มาเบิ่งรอบๆกันนะครับผมยังตกน้ำเลี้ยงนะครับพี่เพิ่นสิเอามาขุนมาพัฒนากัน
ดาดขาวจ้ะ
เป็น
ถุงเท้าขาว
ท้ายท้ายขาวนะครับเนาะ
จ้ะ
นะครับ นี่สวยงามนะครับผมผู้ใดว่ามองหานะครับเอาไปอนุรักษ์ไปอนุรักษ์สายพันธุ์กันไปต่อยอดกันนะครับก็ลองเขามาเบิ้งเขามาคุยกันกับพี่จันได้เลยนะครับผมเอามานี่มีอยู่สามตัวในคอกนะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมไม่ว่าจะเป็น ตัวแรกนะครับนี่ ไอ้น้องหมูหวานนะครับนี่สีดอกเหล้า นะครับประกันทองของหยกมงคลนะครับเก้าหมื่นเก้าพันแล้วก็ แม่ ข้าวหอมนะครับผม สูงร้อยสามสิบเจ็ดที่กันนะครับสองตัวเนี่ยแม่ข้าวหอมประกันทองของ เก้าเจริญนะครับผมเก้าหมื่นเก้าที่กันแล้วก็ปิดท้ายด้วยน้องใบเตยนะครับประกันทองของ ไอ้เจ้าพายุนะครับผมเจ็ดหมื่นถ้วนนะครับต่อรองราคาได้ทุกตัว นะครับผมมาเบิงอยู่ในข้อกันนะครับมาอ่ามาวัดความสูงมาเบิงกัน นะครับคือประกันทองทุกตัวนะพี่เนาะ
การห้องทุกตัวค่ะ
ตรวจทองเรียบร้อยนะครับผมอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามเราชมกันนะครับผมขันมีความงามราคาดีกับสภาพพี่น้องเบิงมารับชมกันเคยนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ